แม่งอ่ะแล้วแต่กดได้ปะวะเฮ้ยมึงไปก่อนกูอีกเหรอ
มึงอะ
ไปไหนวะ
มันกดเข้าก่อนกูมันชิงตัดหน้าไอ้
เนื้อตัวไหนละซิกเนเจอร์
เออไม่เจอสัตว์ไอ้ถูก
เหรอ
เมื่อวานก็มีคนอ่านอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย เฮ้ย
ซิกเนเจอร์
พออีกวันหนึ่งนี่นอนจุ่มน้ำอยู่ไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วบ้านน้ำท่วมไอ้เหี้ย
มันใช่มันเมามันกลับไม่ได้
ฉันไม่มั่นใจ
อ้าวกูอยู่ทีมอะไรวะเนี่ย
คุยเลย
เฮ้ยไอ้ว้าชนกูทำไมวะ
กูใช้คุยเบิร์ดแป๊บ
ไอ้รถกระจอกอะไอ้เหี้ยถอยไปดิรำคาญไอ้สัตว์
ใครกระจอกก็ถามจริงเถอะใครกระจอก
ไอ้เหี้ยนี่ก็ระเบิดรถตัวเองไอ้สัตว์
พี่ฟอร์รี่น้อง
โคตรจี้
เว้ยรถกระจอกอย่ามาทำคุยกับพี่
กูนี่เฟอร์รารี่
เหี้ยรถเหี้ยนะแซลมอน
คุยอะไรล่ะกูรวย
รู้จักกิกกี้ป่ะกิกกี้น้องกูว้าว
มึงชื่อเหี้ยชัดหมา
เฮ้ย
โอ้เหี้ยรถชนไอ้สัตว์
เฮ้ย โดนโจมตีอุ้ยกระตุกเลย บูทหนีก่อนละ
เออ
เฮ้ยมึงมาชนกูหน่อยไอ้หมามึงมาชนกูหน่อย
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยรถ
แหวเฮ้ยมันเล่นลูกซองคู่เว้ย
ตรงนี้
มันโกงกับกูอีกมันเล่นลูกซองคู่
ไอ้สัตว์กูเล่นปืนเกรียนกว่ามันอีกไอ้เหี้ย
เอ อ
เฮ้ยมันเกรียนว้ากูติดลบแล้ว
มึงก็เล่นปืนเกรียนๆดิโอ้ยกระตุก
เล่นกับเพื่อนกูดีกว่า
กระตุกไอ้สัตว์กระตุกกระตุก
เอเบสเหลือ19ไอ้โคตรแหลกเลย แมน
กดยาแม่งไอสัตว์โมโห
อย่าเออสิบอ่ะ
เปล่ากูแต่งใหม่แล้วอ้าว
ว้าเฮ้ยทำไมค่ายิงมันไม่โดนเลยวะ เอาไอ้พวกเดียวกันปะวะเฮ้ย โอ้ยดิฟเรีย หนึ่ง
ก็ฉันไม่มั่นใจ
เฮ้ยติดขี้ติดขี้ นี่เลยด
เย้
ี
กับเพื่อนดีกว่า
อุ้ย บูทหนีก่อน
มึงเอาลูกซองหมวยมาเล่นเด็กควาย
ได้แล้วนึง เฮ้ยกูโดนลุม
เว้ย
โคตรจี้เลย
อ้า รถกูคว่ำ กูได้คิว
โอ้ยเหี้ยของกูไอ้สัตว์
เฮ้ยลุมยิงดิลุมยิงดิ
นี่ไงแจ๊ะเดียว
เฮ้ยมันบอมว้ายโอ้ยรถบิน ย่าผมตายแน่แหละ
คุยอะไรเบิร์ดเบิร์ดคุย
ผมโดนเกรียนเนี่ยมันเกรียนผม
เบิร์ดคุย เบิร์ดคุยครับ ปากดีเฮีย
มากดยาไป10เลยมึงอะโหดดิ
กดยามข้องเวล10
กดยาแล้วไปแต่งกับนาลี
แต่งทำเฮีย
มันโชว์หลุยมันโดนหลุย
ที่แม่กู
มันยิงยากว่ะ เฮ้ย
เบิร์ดคุยเกียน
ของกูเพื่อน
โอ้โห
พบว่า
อุ้ย กูขี่แวนกระดอโอ้ย
ไฟไหม้แล้วโว้ย
แหวเสยเข้าเกาะกลางถนน
นี่ไง รถเหี้ยนะโคตรถึกเลยนี่ไง
เกรียนกว่ามันอีกเว้ย
ก็ฉันไม่มั่นใจ
ดักเกิดมาเลย มาหัวต้องดักเกิด เฮ้ยมันเล็งกูแล้ว
อ่า เฮ้ย
เว้ยแลกกันเปล่าน้องรถใครจะดีกว่ากันล่ะไอ้หนู แหว บาซูก้า
โอ้ยเหี้ยของกูไอ้เด็กเปรตนี่แย่งยิงเฉยเลยสัตว์
เฮ้ยมันมาดักเกิดกูเว้ย ติดขี้ละ โอ้โหเลี้ยวไม่ได้ดั่งใจเลยรถเนี่ย ว้าชนะเฉยเลย
โอ้ยเหี้ย <laughs> กูยิงอีกแล้ว
กำลังมันเลยคิวได้4ตัวอยู่เลย
อ่อนนิกว่าวะ
โอ้โห มันตั้งได้แค่100ตัววะ
300ตัดคลิปไปได้แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ของสต็อกอยู่
สันดานนะเว้ยสัตว์
หวยแรกปีกมาไม่ได้เล่นเลยเดี๋ยว4 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยก็แลกดิวะยังตั้งเยอะไอ้เหี้ยค่าความรักเหี้ยอะไรเนี่ย
โลกสิปุ๊บเวลามันส่งมันได้เยอะนะเว้ยโคตรเยอะเลย
ส่งเยอะสัตว์อะ
ละตัดคลิปอะ
เบิร์ดเอา sniper มาจากไหนวะ
เดี๋ยวไปอัพก่อน วันนี้สนับสนุนด้วย แซลมอน
ไอ้เบิร์ด
จากเคนโนตุส
เอา sniper มาจากไหน
เป็นเกียรติแก่ อะไรนะ channel ของเรานะครับ
รู้ว่าอะไร
ซึ่งพาเราไปวินกันเมื่อกี้นะครับ ควรจะดีใจดีป่าวะ
ซื้อไอ้แพ็คอะนะ
ส่วนวันนี้ครับ ไอ้ตีเจก็ยังไม่มาเลยครับวันนี้ ตีทิ้งเพื่อนไปละ
นี่มึงถ่ายกับใครวะที่ไม่ได้อัดกับกูอะไอ้หมา
วันไหนวะ
ไอ้คลิปอะ แบบใครวะ
เมื่อไหร่เมื่อวานปะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยที่มึงอัดอะกูไม่ค่อยได้อัดกับมึงเลยไง
มึงหายไปไหนไม่รู้
อ้าวแล้วมึงได้อัดปะ
อัดอยู่อัดทุกวันนะ
มึงอัดกับใครวะ
มีวันก่อนมั่งเน็ตเสียมันพูดอะกูอ่านด้านหลังเมื่อวานมั้ง
แล้วมึงอัดกับใคร
ไม่รู้อ่ะรู้สึกจะอ่านกับไอ้บอยเมื่อวาน
ดีแล้วดีแล้ว
ว่ามึงอ่านแต่กู
พรุ่งนี้แจกแพนด้าไหมโอ้ยยิ้มแฉ่งเลย
แจกอะไรนะ
แจกแพนด้าแต่เลี้ยงอ่ะ
แพนด้าคืออะไร
ตัว1,000 2,000ก่อนเขาก่อนอ่ะโอ้โห หน้าบานเลยแพนด้าไอ้มึงหาพ่อมึงเออ
แจกอะไรนะ สัตว์เลี้ยงอะ มึงพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
อ้าวกูจะหลอกมึงเอาดาวจะไปผ่อนรถไงล่ะไอ้สัตว์
แจกทุกคนเลยเหรอ
เออให้เข้าเซิร์ฟไปเนี่ยไก่พร้อมเลยเนี่ย
โอ้ยเยเด็กกูเอาตัวไก่รับเลยพวกเนี้ย
วันละตัดคลิปอะ เดี๋ยวไปอัพให้หมวยดู
ปัญญาอ่อนนี้
รู้สึกคิดถึง
ไอ้แม่ง ไอ้เหี้ยงอนกูเรื่องไม่ใช่เรื่องเลยสัส
งอนเรื่องนี้เลย
นั่นแหละเงาเงา
ไอ้สัสแล้วกูแม่งมันไปคุยกับคนอื่นกูก็ไม่ค่อยชอบแต่กูก็พูดไม่ได้
แหมมึงกดชวนของพี่ไอ้กูรักมึงไปเล่น
ทำไมอะ
มา
ไอ้เหี้ยมันพูดเองก็มันมีคนทักมันก็ตอบกูว่า
ชวนเรื่อง
ก็แค่ตอบนะบอยคิดมาก
ไอ้เหี้ย สัตว์เป็นเดี๋ยวมึงเป็นมึงจะรู้ไปเนี่ย
เขาถามเรื่องอะไรเหรอถ้ามาถามว่าได้ของยังไงเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกเราถามอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เราถามว่าอะไร
โอ้เยอะแยะไอ้เหี้ย
อ้าว กูจะรู้กับมึงไม่ได้เยอะแยะของมึงเนี่ย
โอ้ยสัตว์กูไม่เปิดไมค์ท้าตัวก็บุญแค่ไหนแล้วไอ้สัตว์เกินไป
โอ้ขนาดนั้นเชียว
เออมันเกินไปเหี้ย
เดี๋ยวให้เตอร์ฟันหน้ามันเลยเดี๋ยวกัน
ใครวะอ้าวมึงไม่ได้แต่งกับเขาเนี่ยมึงจะไปอะไรกับเขาอะ
เออมึงก็พูดถูกไอ้สัตว์กู
มึงก็ไปแต่งเลยสิวะ
ใช่
มึงก็พูดง่ายแยะ
อ้าว มึง
เออ
ก็บอกว่า ไม่ต้องเล่นแม่งแล้วตัวนาลีก็ไม่ต้องเล่นตัวง้อ
แต่มึงดูเหมือนไอเจมึงดูเหมือนไอเจ
ไอสัตว์
เต็งก็ไม่ต้องเล่น เล่น
มึงดูไอเจ
กูพูด 7 ชาติครึ่งกูพูดอย่างเงี้ยเหมือนที่มึงพูดให้กูฟังอ่ะ
ตัวใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวรอเข้ามาเดี๋ยวกูพูดให้มา
ไอสัตว์ แม่ง สัตว์
เอาแล้วกูตัดคลิปยังเนี่ยเอาไอ้เหี้ยยังลืมตัดอีกตายแล้วไม่เป็นไร เงียบๆไว้แล้วกัน
อยากให้กูเจอหน้าแม่งไอ้สัตว์
ขนาดนั้นเชียว